สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา review ปืนพ่นแอลกอฮอล์ อันนี้เพิ่งได้สินค้ามาเลยมันเป็น pre-order ก็รออยู่ประมาณสิบกว่าวัน เดี๋ยวเรามาดูกันภายในกล่องนะ ภายในกล่องนะ คู่มือ สาย ยู เอส บี แล้วก็ ขวดใส่แอลกอฮอล์ขนาด สองร้อยห้าสิบ เท่านี้ ขนาดปืนนะ ความยาว ตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบแปดเซนติเมตร ส่วนตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบห้าเซนติเมตร ส่วนหัวก็จะเป็นหัว โลหะ nano ตอนนี้ที่บ้าน เหลือแอลกอฮอล์แค่นี้เอง วัสดุทนความร้อน เอ บี เอส การกระจายก็ คือมันเป็นฝอยกระจายมันไม่เหมือนอันอื่นเออ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกัน หลังจากที่เทแอลกอฮอล์ใส่แล้ว คือเนี่ยมันพ่นเป็นอย่างเงี้ย มีแสงสีม่วงออกมาด้วย ตอนนี้ทางอย.ก็แนะนำว่า ไม่ควรเอามาใช้ฉีดพ่นตัว เพราะว่ามันยิ่งทำให้เชื้อโรคเนี่ย มันฟุ้ง กระจายได้แต่อันเนี้ย คือเราเอามาใช้สำหรับพ่นของเวลาที่ เขามาส่งสินค้าที่เราสั่งออนไลน์อ่ะ เราจะได้ใช้เครื่องนี้ พ่นแล้วก็ทิ้งไว้นอกบ้านก่อน สำหรับเครื่องนี้เราก็ แนะนำอ่ะคือว่าเราก็ ใช้งานจริงๆอ่ะทุกอย่าง ในนี้คือใช้งานจริงก็เลย สามารถ แนะนำได้ เขาก็จะมีให้เลือก สองสี สีดำกับสีขาว ก็สำหรับวันนี้ขอจบการ review เพียงเท่านี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร มากมายอะ แต่ที่เราชอบเพราะว่ามันแค่เหมือนมีแสง แล้วหัวมันก็เป็นโลหะ การใช้งานก็น่าจะได้ยาวนานอยู่ ก็การใช้ก็จะประมาณอย่างเงี้ย ถ้าใครสั่งของเยอะเนี่ย อย่างที่ทำงานเราเราก็เห็นรปภ.เขาก็ใช้ปืนพ่นแอลกอฮอล์พ่นของเงี้ย กดค้างไว้ ก็เห็นพี่ ที่ทำงานเขาใช้พ่นอย่างเงี้ยแหละ